สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นแหวนครับ โอ้โห แหวนรุ่นพระยาครุฑคุ้มภัยครับ โอ้โห รุ่นนี้ข้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยข้อมูลการจัดสร้างไม่เห็นนะครับแต่นี้เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีลงยาหลากหลายสีรวมถึงลงยาลายธงชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงเลย กล่องจะเป็นรูปแบบกล่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็น สกรีนด้านหน้าว่า นี่ครับ พระยาครุฑคุ้มภัยวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ แกะออกก่อนโอ้โห อ่ะนี่ครับรูปแบบ อ่าขอซูมให้มันชัดๆเลยนะ นะครับนี่ เป็นครุฑอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพญาครุฑอย่างนี้ เป็นลงยาลายธงชาติขอบก็ฝังเพชรซีแซดนะครับ ด้านข้างก็เป็นยันประจำตัวหลวงปู่ทั้งสองด้าน นะครับ มาเดี๋ยวดูรูปแบบแหวนเหรียญก่อน นี่ครับ ด้านในมีอะไรไหม ด้านในไม่เห็นอะไร ด้านในไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างก็มีโค้ดครับหนึ่งสามศูนย์สองอ๋อต่อโค้ดด้าน number ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างนี้ก็ต่อว่าอะไรเนี่ย อ๋อเป็นต่อโค้ดคุด ด้านข้างเป็นต่อโค้ดคุดนะครับ นี่ต่อโค้ดคุด เป็นเหรียญคล้ายแหวนหน้าโล่นะครับคล้ายๆแหวนหน้าโล่นะครับ นี่นะครับเป็นคุด คุดก็โอเคอยู่นี่เป็นลงยาลายธงชาตินะครับบังเพชรสี่แซด นี่สนใจแบ่ง เอฟ ซี เท่าไหร่ดิสองร้อยดีไหม <laughs> มีอยู่ห้าวงนะเดี๋ยวผมขอใส่ดูโอ้โห <laughs> ใส่พอดีเลย ใส่อะไรไม่รู้ใส่พอดีเลย นะครับนี่คือลงยาลายธงชาตินะครับแล้วก็จะมี ลงยาเขียวนะครับลงยาเขียว ลงยาน้ำลงยาม่วง ลงยาส้มแล้วก็ลงยาแดงโอ้โหแต่ว่าเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับใครเช่าบูชาก็รุ่นนี้ก็เป็นแหวนหนึ่งรุ่นที่น่าสวมใส่เป็นแหวนหน้าโล่เหมาะสำหรับผู้ชายครับแหวนวงนี้เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ อันนี้ก็แนะนำเหรียญแหวนรุ่น พญาครุฑคุ้มภัยนะครับใครอยากเห็นพระรุ่นไหนสวยๆก็แจ้งมาได้อยากเห็นรุ่นไหนรีวิวว่าสภาพเป็นยังไงดูยังไงก็บอกได้มีพระมีหลากหลายรุ่นให้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ YouTube อ่า ไอ ดี ไลน์นะครับ Super M หกเจ็ดหกเก้า นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ